สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านที่อยู่ที่ HARDWAREHOUSE BANGNA ในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแคมเปญดีๆ แคมเปญใหญ่ของเราให้กับคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่ได้รับทราบกันครับ โดยแคมเปญใหญ่ของเราครับ เพียงคุณลูกค้าซื้อ SIKA ที่ HARDWAREHOUSE ครับ คุ้มครบจบชัวร์โดยบริษัทของเราครับ มีผลิตภัณฑ์ดีๆ อยู่มากมายครับ ยกตัวอย่างอาทิเช่น สเปรย์โฟมซิกาบูมครับ PU โฟมอเนกประสงค์ ใช้สำหรับงานอุดช่องว่างรูโพรงต่างๆครับ โดยตัวสเปรย์โฟมนี้มีคุณสมบัติคือสามารถอุดช่องว่างรูโพรงได้ และใช้งานตัวกระป๋องได้ทั้ง 360 องศาเลย ไม่ว่าช่องว่างรูโพรงของตัวบ้าน อาคาร หรือโรงงานของท่านครับ จะอยู่ที่จุดไหนมุมไหน สเปรย์โฟมซิกาบูมจะสามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับ ตัวสเปรย์โฟมตัวนี้ครับมีคุณสมบัติคือสามารถกันเสียงสะท้อน และกันน้ำไหลซึมผ่านได้ด้วย จึงหมดกังวลเกี่ยวกับปัญหาในการที่มีน้ำซึมน้ำรั่วครับ โดยคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ หาซื้อได้ที่ HARDWAREHOUSE ทุกๆ สาขา และในช่วงนี้ครับ เรามีแคมเปญแจกรถกระบะด้วย อย่าลืมซื้อ SIKA ที่ HARDWAREHOUSE เท่านั้นครับ ในวันนี้ครับเราจะมาแนะนำแคมเปญสุดพิเศษของเราครับ ให้กับคุณลูกค้าที่อยู่ที่นี่ได้รับทราบกันครับ โดยคุณลูกค้าครับซื้อ SIKA ที่ฮาร์ดแวร์คุ้มครบจบชัวร์แจกรถกระบะและมอเตอร์ไซค์10 คัน รวมมูลค่ามากกว่า 830,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ โดยเพียงแค่คุณลูกค้าครับ ซื้อผลิตภัณฑ์ในเครือของบริษัท SIKA ครบทุกๆ 250 บาทครับ รับคูปองลุ้นรางวัลไปเลย 1 สิทธิ์ครับผม โดยเรามีรางวัลที่ 1 คือ รถกระบะ Toyota New Hilux Champ จำนวน 1 รางวัล และรถมอเตอร์ไซค์จำนวน 10 คันครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 110i ครับ แคมเปญดีๆ แบบนี้แจกหนักแจกใหญ่แบบนี้ คุณลูกค้าทุกท่านพลาดไม่ได้แล้ว อย่าลืมมาซื้อ SIKA ที่ฮาร์ดแวร์นะครับ